เปิดตัว Vivo X หกสิบ T มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity หนึ่งพันหนึ่งร้อย หน้าจอ AMOLED ลื่นไหล หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังเป็นเลนส์ ZEISS สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท realme Buds Air สอง Neo เตรียมเปิดตัวในประเทศไทย คอนเฟิร์มมาพร้อมกับระบบตัดเสียง เอ เอ็น ซี Xiaomi Mi สิบเอ็ด Ultra มีรายชื่อโผล่บนฐานข้อมูลของกสทช.ลุ้นเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงไอทีเป็นประจำในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะ ในที่สุดนะครับก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ของทาง vivo ในรุ่นของ Vivo X หกสิบ T เป็นที่เรียบร้อยครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity หนึ่งพันหนึ่งร้อย ในดีไซน์ที่บางเบาเหมือนกับ เอ็กซ์ หกสิบ นั่นแหละ ที่เปิดตัวไปช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับ Vivo X หกสิบ จะมาพร้อมกับกล้องหลังที่เป็นเลนส์ ZEISS นะครับจำนวน สาม ตัวประกอบไปด้วยเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีระบบกันสั่น Gimbal Stabilization นะครับ ซึ่งไม่มีใน Vivo X หกสิบ Series ถัดมาที่ตัวกล้องเลนส์ Ultra Wide สิบสาม ล้านพิกเซล และกล้อง Portrait นะครับความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ทางด้านของสเปคอื่นๆ Vivo หก เอ็กซ์ หกสิบ T ก็ยังคงเหมือนกับ Vivo X หกสิบ รุ่นก่อนหน้านี้ โดยหน้าจอเป็น AMOLED ขนาด หกจุดห้าหก นิ้ว พร้อมกับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความละเอียด Full เอช ดี Plus รองรับการแสดงผล เอช ดี อาร์ เท็น Plus รวมถึงระบบสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ อีกทั้งยังมีกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลให้ด้วย นอกจากนี้เจ้าตัว Vivo X หกสิบ T ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ การชาร์จที่เร็วถึง สามสิบสาม วัตต์ Fast Charging รองรับเทคโนโลยี ห้าจี และ เอ็น เอฟ ซี รวมถึง แรม มาตรฐาน แอล พี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ แปด กิก แล้วก็หน่วยความจำแบบมาตรฐาน ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก โดยทั้งหมดทำงานอยู่บนระบบ Android สิบเอ็ด และ Origin โอ เอส นะครับ สเปคเพิ่มเติมของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านบนหน้าจอ เชื่อมต่อ ห้าจี Bluetooth ห้าจุดสอง Wi-Fi Dual Band มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด และ Origin โอ เอส สำหรับการวางจำหน่ายของ Vivo X หกสิบ T มีเพียงรุ่นเดียวนะครับ คือ RAM แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในราคาประเทศจีนอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท โดยขณะนี้ยังวางจำหน่ายที่ประเทศจีนเท่านั้นนะครับ ต้องรอกันต่อไปว่ารุ่นนี้จะมาวางขายแบบ global หรือเปล่า ไว้ถ้ามีข่าวดีเพิ่มเติมเนี่ยจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ เมื่อช่วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ realme ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Buds Air สอง ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่น่าสนใจต่างๆมากมายเลยทีเดียว ล่าสุดดูเหมือนว่า realme จะนำเอาหูฟังรุ่นใหม่ในชื่อ realme Buds Air สอง Neo มาเปิดตัวเสริมเข้าทีมกับเขานะครับ ข้อมูลจากแหล่งข่าวมาจากประเทศปากีสถานนะครับ ที่ได้ทำการโพสต์รูปภาพ realme Buds Air สอง ลงบน Twitter และ Facebook แสดงให้เราได้เห็นถึงดีไซน์ฟีเจอร์ต่างๆของหูฟังตัวใหม่รุ่นนี้ของเขา ที่จะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Dynamic Driver ขนาด สิบ มอมอ นะครับ มีระบบตัดเสียงแบบ เอ เอ็น ซี และแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานถึง ยี่สิบแปด ชั่วโมง ซึ่งเยอะกว่า Buds Air สอง อยู่ราวๆ สาม ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ realme Buds Air สอง Neo หน้าตาจะคล้ายๆกับ Buds Q เป็นหูฟังรุ่นประหยัดที่สุดของทาง Realme ในตอนนี้ เลือกใช้ดีไซน์แบบ In-ear มีจุกยางพร้อมกับแถบสัมผัส ที่อยู่ตรง body หูฟังนะครับ ต่างกันแค่ไม่มีตัว R ที่เป็นแถบสัมผัสเหมือนกับ Buds Q เท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับ เราก็จะได้เห็นการเปิดตัวของหูฟังรุ่นใหม่ของเขาที่น่าสนใจนะครับ มี สอง สีได้แก่สีขาวแล้วก็สีดำ ซึ่งเราต้องมาดูฟีเจอร์เพิ่มเติมรวมถึงราคาของตัวหูฟังรุ่นนี้ด้วยนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหม มาต่อที่ข่าวสุดท้ายครับ นอกจาก Mi สิบเอ็ด Lite ที่เปิดตัวในประเทศไทยไปแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าทาง Xiaomi ประเทศไทยเนี่ยจะนำเอาสมาร์ทโฟนสเปคเทพในระดับเรือธงของตัว Mi สิบเอ็ด Ultra มาเปิดตัวในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากที่โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มีชื่อผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.เป็นที่เรียบร้อยครับ นอกจากจะมีสเปคที่จัดเต็มแล้วนะครับ เจ้าตัว Mi สิบเอ็ด Ultra ที่หลายๆคนกำลังรอคอย สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยถ่ายรูปดีมาก แล้วก็ได้มีผลทดสอบจากเว็บไซต์ DxOMark ทำคะแนนไปได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คะแนนครับ ซึ่งคว้าแชมป์แซง Huawei พี สี่สิบ Pro Plus ไปถึง สี่ แต้มเลยทีเดียวครับ โดยจุดเด่นของตัว Mi สิบเอ็ด Ultra ก็คือสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED ขนาดเล็กๆ หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วอยู่ที่บริเวณด้านหลังของตัวเครื่อง ใกล้ๆกับเลนส์กล้องหลังของเขานะครับสำหรับเป็นหน้าจอแสดงผลเวลาเราถ่ายเซลฟี่แล้วก็ให้การแจ้งเตือนต่างๆได้ด้วย โดยสเปคของตัว Mi สิบเอ็ด Ultra รุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED ความละเอียด สอง เค หกจุดแปดหนึ่ง นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับการแสดงผลแบบ Dolby Vision ครอบทับด้วย Corning Gorilla Glass Victus หน้าจอ OLED ด้านหลัง หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้ว Snapdragon แปดแปดแปด Adreno หกหกศูนย์ RAM สิบสอง กิก ROM ห้าร้อยสิบสอง โดยกล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อม โอ ไอ เอส กันสั่น Ultra Wide ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ถ่ายภาพมุมกว้างมากๆ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด องศา โอ ไอ เอส กันสั่นก็มีมาให้ กล้อง telephoto แบบ Periscope ถ่ายภาพได้ ห้า เท่าถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า เป็นกล้องของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อม โอ ไอ เอส กันสั่น กล้องหน้า ยี่สิบ ล้านพิกเซลครับ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านหน้าจอเลยทีเดียว ลำโพงปรับจูนเสียงโดย Harman Kardon ไม่มีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ ขอย้ำอีกครั้ง ไม่มีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ ป้องกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ ไร้สาย หกสิบเจ็ด วัตต์ Android สิบเอ็ด เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสองจุดห้า ครับ โดยโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.เป็นที่เรียบร้อย ทำให้มีความเป็นไปได้ว่า Xiaomi ประเทศไทยจะนำ Mi สิบเอ็ด Ultra มาเปิดตัวในไทยสูงมากๆ ซึ่งจะเปิดตัววันไหนอะไรยังไงเนี่ย และราคาเท่าไหร่ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆลุยดีแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย